สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่อง topstory นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกม Blankos Block Party นะครับคราวนี้ก็เป็น Early Access นะครับ ก็คือว่าอันนี้จะเป็นการแนะนำในการเล่นเกมเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่แนะนำในการลงทุนครับ ก็ขั้นตอนแรกเราก็มาเข้าสู่เว็บไซต์ของเขาก่อนนะครับ Blanko นะครับ ก็อันนี้ที่ผมมองนะครับ อันนี้จะเป็นเกมที่แบบว่า คือเป็น Play to Earn แต่ว่ามันไม่ได้ earn มากขนาดนั้น เดี๋ยวผมจะอธิบายไปเรื่อยๆนะครับ ก็อันนี้จริงๆ ถ้าเหมาะสำหรับใครก็คือเหมาะทุกคนนะครับ แล้วก็ที่พิเศษก็คือเหมาะกับพวกคนที่สามารถ create เกมได้ แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์นะครับ เออ artist อะไรเงี้ยก็สามารถเข้ามาร่วมงานได้ เดี๋ยวผมจะแนะนำเป็นช่วงๆไปนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราก็ไปดูเกี่ยวกับเกมก่อนนะครับ ไปดูวิดีโอคลิปของเขานะครับ โอเคครับ
Legend tells of a place where everyone comes together to play and dance and race and shoot and jump and fly with jetpacks or maybe bat wings. And there's lava and a mountain made of junk food. Where you can create your own worlds and have your own adventures where you are in charge. Where you can make your very own games with your very own rules. And all your friends can come and play. Like this one here. Yep, them too. And I don't know what that dude is, but he is cool. What? They're all toys? Come to life. And I can actually play with them and own them all. <laughs> That's f***ing sweet. But you see, this place isn't a legend at all. It's a party.
Let's party.
เอาละครับโอเคครับ ก็เท่าที่ดูนะครับ มันก็จะคล้ายๆ Sandbox ด้วยนะครับ ก็คือเกมเนี้ยมันจะค่อนข้างมีแบบศิลปะ แล้วก็มี artist แล้วเข้ามาผสมด้วย ยังไงถ้าถ้าใครสนใจก็ลองเข้ามาดูชมชมได้นะครับ อันนี้นะครับก็เป็น interface ของหน้าแรกของ home ของเขานะครับ ก็จะมีพวกตัวเว็บแล้วก็มีข่าวนะครับ แล้วครับสำหรับ creator แล้วก็เป็น shop แล้วก็ marketplace นะครับ ก็สามารถ login แล้วเข้ามาเล่นได้เลยครับ ตอนนี้ก็สามารถดาวน์โหลดฟรีได้ที่นี่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยดาวน์โหลดได้เลย ก็ตอนนี้รู้สึกจะรับแค่ Windows อย่างเดียวนะครับยังไงก็ลองเข้ามาดูได้ โอเคครับ อันนี้มาเล่นฟรีนะครับ ก็ไม่ต้องไม่จำเป็นว่าต้องซื้อตัวละครนะครับ ที่ซื้อก็คือจะเป็น NFT เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเราซื้อเป็น NFT ก็สามารถเก็งกำไรแล้วก็ซื้อขายได้นะครับนี่ครับ ประมาณนี้ โอเคครับ เดี๋ยวก็เราไปดูหมวดต่อไป อันนี้ก็จะเป็นข่าวสารนะครับ ก็ตรงกดตรง news นะครับ คืออันเนี้ยตรง news มันจะมีแบบข่าวอัปเดตทุกวันไม่เกือบทุกวันนะครับ ก็คืออัปเดตตลอดจะเข้ามาอยู่ช่วงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นล่าสุดนี่ครับ เพื่อวันที่สองนี่เองครับเนี่ย วันที่หกนี่ก็ไม่กี่วันนี่เอง คือเขาก็เป็นอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับ เป็นเป็นแนวสกรีนอย่างเงี้ยครับ ก็คือแบบเนี้ยมันจะมีมันมีจำนวนจำกัดนะครับ มันไม่ใช่ว่า จะมาซื้อทีหลังได้นะครับ แบบเนี้ย อันนี้เนี่ยผม อันนี้ผมเปิดนี้ให้ดูก็คือว่า คือผมอะว่าจะซื้อตัวนี้ครับ เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย คือมันผมอ่ะเคยเล่นในช่วงต้นปีที่แล้ว แต่ว่าพอดีแบบมัน reset ไปรอบนึงแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เข้ามาเล่นเลยอะไรเงี้ยแล้วมาดูอีกทีอ๋อมันมีตัวนี้ขายนะเนี่ยมันมีแค่สี่ร้อยเงี้ยครับสี่ร้อยตัวเนี่ยสี่ร้อย number เนี่ยถ้าคือมันค่อนข้างเหมือนเกี่ยวคล้ายๆ OpenSea ด้วยครับมันแบบว่าการเก็งกำไรแล้วก็สำหรับคนที่มาเล่นทีหลังเนี่ยคือเขาอยากได้มันก็ต้องซื้ออะไรเงี้ยครับเนี่ยสำหรับส่วนตัวผมก็ชอบนะตอนนี้ก็ไม่มีขายใน Marketplace แล้วคือมันมันสวยครับอะไรประมาณเนี้ยครับก็คือเนี่ยมันจะมีมันจะมีการออกแบบตัวละครที่มันค่อนข้างสวยงามนะครับ อย่างเงี้ยอันนี้ก็เพิ่งมาเพิ่งมาเมื่อตอนตอนกลางปีที่ผ่านมาตอนมิถุนายนนะครับ แล้วก็อันนี้ครับเนี่ยพวกมาใหม่เนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยอะตอมอะไรพวกนี้ครับมันจะมีมันจะไม่ได้ออกตัวแค่ตัวละครอย่างเดียวนะครับ มีทั้งพวก Create กับพวกแบบ Access นะครับ ก็พวก Accessory นะครับ พวกปีก พวกรองเท้า พวกกระเป๋าอะไรเงี้ยครับเนี่ยครับ ลองเข้ามาดูได้ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวเกี่ยวกับข่าวครับที่มา collab กับตัวไหนก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็มาดูกันอีกที โอเคครับ แล้วก็อันนี้สำหรับ creator นะครับ ก็คือสำหรับใครที่มีความคิดสร้างสรรค์หรือว่ามีความสามารถนะครับ คือเกี่ยวกับการ create กับตัวตัวละครนะครับ หรือการวาดภาพลงงาน art นะครับ ก็สามารถเข้ามาจอยเขาได้นะครับเนี่ยครับเข้ามาถ้าอ่านไม่ออกก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ครับ ไม่ยากตรงนี้เลย โอเคครับ ก็คือทำไมเราต้องเข้าร่วมแบบอันนี้ครับ ก็คือจริงๆสำหรับคนที่มีความสามารถในการสร้างสร้างงานศิลปะนะครับ ผมก็อยากให้แนะนำมาลองดูนะครับ คือสามารถสมัครแล้วก็ร่วมจอยกับเขาได้ คือเขาก็จะคัดเลือกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สามารถสามารถว่าเราไปทำเป็นคอลเลกชันของเราไงครับ เหมือนสมมติว่าทำมาสักร้อยตัวหรือสองร้อยตัวเงี้ย ถ้าแบบผลงานเราถูกใจเขาก็สามารถเอามาวางขายแล้วก็แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้อะไรประมาณนี้ครับเนี่ย ก็ถ้าสมัครก็ลองเข้ามาดูได้นะครับเนี่ยครับสำหรับ creator ครับผมแนะนำมา artist อะไรก็สามารถเข้ามาสมัครได้นะครับ เป็นเป็นอีกช่องทางหนึ่งสำหรับการสร้างรายได้นะครับ โอเคครับ แล้วก็ต่อไปเราก็ไปดู shop นะครับ นี่ครับก็คือช่วงนี้ครับที่ล่าสุดก็คือมีการขายตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมาใหม่เรื่อยๆ มันมันจะมาแบบ ตอนนี้มันยังเป็น season ศูนย์อยู่ก็คือแบบว่ามันมีตัวละครหลากหลาย แต่ว่าคือสำหรับคนที่เขาเป็นนักสะสมนะครับ ผมว่ามองมองดูแล้วน่าน่าสนใจนะครับ เนี่ย ผมก็ซื้อไปบ้างครับ เพิ่งซื้อไปเมื่อวานโอเคครับเนี่ยเราก็มาดู Marketplace นะครับเนี่ยอันนี้ตัวเก่าที่เขามิ้นไปแล้วอะไรเงี้ย item อะไรเงี้ยเป็น NFT ทั้งหมดนะครับ มันจะมีบางอันที่สามารถหาได้ในเกมแล้วก็มาขายตรงนี้นะครับ แล้วก็บางอย่างก็คือเวลาเราเล่นเงี้ยทำ mission หรือว่าทำอะไรเสร็จเงี้ยก็สามารถเอามาขายได้อะไรเงี้ยครับ ก็เป็น playtolearn ระดับหนึ่งครับ ส่วนใหญ่ที่เอามาขายได้จะเป็นต้องเป็น NFT เท่านั้นนะครับนี่ครับก็ลองกดดูก็ได้ for sale เราก็ดูราคาดูตัวตัวละครนี่ครับมาตัวเก่าอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เลือกนะครับตรงมี accessory นะครับ ก็จะเป็นถ้ากดปุ๊บเนี่ยก็จะมีพวกที่วางขายอยู่นะครับ คือของพวกนี้ตอนนี้คือมันมันไม่ได้มีขายแล้วครับ คือแบบบางคนที่เขาซื้อไปแล้วเขาก็มาวางขายต่ออะไรเงี้ยราคามันก็จะขึ้นไป แล้วก็พวก Blanco นะครับ Blanco ก็คือตัวละครนะครับ หรือเป็น skin นะครับ ก็คือสามารถเอาไปผสมสมสีได้ แล้วก็มีความสามารถต่างๆ ลองดูนะครับ ดูว่าเขาไป collab กับตัวไหนด้วยก็ได้ครับเนี่ย บางคนก็อันนี้มันจะเป็นตัวแรกๆครับที่เข้ามาเลยครับ ก็เนี่ย ตัวอัลฟาเลยก็คือเขาก็ขายราคาสูงอะไรเงี้ยครับ ลองดูครับ บางคนถ้าชอบลายไหนก็คือเข้ามาซื้ออย่างเงี้ย เหมือนที่ผมบอกผมชอบผมชอบตัวแรกๆตัวนั้นนะครับ ก็ไม่มีแล้วเนี่ย อันนี้โอเคครับ ก็วิธีการสั่งวิธีการซื้อก็ไม่ได้ยากมากนะครับ แล้วก็เข้าเข้า login เสร็จเสร็จใช่ไหมครับ แล้วก็เข้า มาตรงนี้ครับ login เสร็จเรียบร้อย ผมจะรีให้ดูก่อน โอเคครับ เนี่ยเราเข้ามาเสร็จปุ๊บเราก็กดตรงนี้แล้วก็กด wallet นะครับ อันนี้ครับ เวลาเราเข้าเนี่ยคือมันมีทั้งกระเป๋าของเขานะครับ แล้วก็เป็น credit card ตอนนี้คือรับ credit card ก็ค่อนข้างง่าย เราก็คือใส่ credit card ไปตรงนี้เลยนะครับ นี่ก็คือ account ของผมเนี่ยครับที่ซื้อไปเมื่อเมื่อวานนี้เองครับ ก็คือ เนี่ยเราก็ซื้อตัวผมก็ซื้อตัวนี้มา ราคา สิบหก เหรียญ ก็เป็นเป็น skin ที่ค่อนข้างสวยดีนะครับ ก็เป็นเหมือนเหมือนหมาป่าจิ้งจอกเนี่ยโอเคครับก็เนี่ย ถ้าเราเราเล่นตอนนี้เราเล่นไปก็ด้วยก็ได้ หรือขายไปด้วยก็ได้นะครับ ก็คือเนี่ยเป็นหมายเลขอะไรเงี้ยมีจำนวนจำกัดนะครับ ก็มีแค่ สองพันหกร้อยสามสิบหก อัน ก็คือใครมาซื้อก็ก็มีแค่นี้ครับ คือรอบรอบต่อไปก็ไม่มีแล้วอะไรเงี้ย คือถ้าคนใดอยากได้ skin เนี่ยครับ ก็คือต้องมาซื้อเอาตามทีหลังนะครับ เนี่ยครับ เช่นบางทีเขาไปผสมสีมาแล้วข้างในเกมเนี่ย แล้วก็สามารถเอามาวางขายได้เงี้ยครับ แล้วก็จะมีแบบพวก rank ไอ้พวกเขาเรียกอะไรอ่ะ น่าจะเป็นแบบพวกอาชีพนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ลงลึกนะครับ อันนี้เอาแค่นี้ก่อน เนี่ยสำหรับใครที่ชอบชอบลายพิเศษอะไรเงี้ยแบบเก่าๆอะไรเงี้ย ที่เขามาตั้งแต่นานแล้วแบบเนี่ย limited เนี่ยมีแค่สามร้อยแปดสิบเก้านะครับ เนี่ย ก็เข้ามาซื้อได้ราคาค่อนข้างค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกัน ก็ให้มาลองดูได้นะครับ โอเคครับ ก็อันนี้ผมจะแนะนำตัว ตัวหน้าเว็บไซต์เกี่ยวกับเกมก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ อันนี้ไม่แนะนำการลงทุนนะครับ ถ้าใครสนใจก็คือเข้ามาดูได้นะครับ โอเคครับ ต่อไปเราก็ไปดูตัวเกมนะครับ อันนี้ผมก็โหลดมาแล้วก็คือสามารถเล่นได้เลยก็ล็อกอินอีเมลของเราอะไรก็เสร็จเรียบร้อยก็คือ Play Early Access นะครับ ก็ โอเคครับ เข้ามาดูตัวเกมนะครับ ครับตัวเกมก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับ นี่คือผมที่ซื้อ skin มาแล้วครับ ผมจะดูยังไงว่า อันนี้อันนี้เป็น NFT อันไหนไม่ใช่ NFT อันนี้อันสองตัวนี้เขาเป็นเขาแจกนะครับ เรากดเข้าไปดูปุ๊บ ด้านขวาเห็นไหมครับ จะไม่มีอะไรเลย ก็คือสามารถเข้ามาเล่นได้ฟรีนะครับ ไม่เป็นไร แล้วก็มีพวกกิจกรรมนะครับทำ quest ไปเราก็จะได้พวกเครื่องร่อน เครื่องร่อนต่างๆ แล้วก็มีเนี่ยครับ พวกหมวก พวกแว่น พวกสร้อยคออะไรเงี้ย คือเราก็ใส่ได้อย่างเงี้ย แต่พวกนี้มันไม่ใช่ อันนี้มันจะไม่ใช่ NFT นะครับ ถ้า NFT จะเป็นแบบพวกอันนี้ครับที่ผมบอก นี่ครับพวกอย่างเงี้ยที่เราซื้ออย่างเงี้ยมันจะเป็น เอฟ ที ก็ NFT ก็คือสามารถขายได้ต่อนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือตัวละครที่ผมซื้อนี่ครับ มันจะเขียนตรงข้างขวาครับเป็น NFT นะครับ เนี่ย เราซื้ออย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บเราก็เอาของที่ตัว มันจะมี skill ด้วยแล้วมีอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ลองดูครับ คืออันนี้จะอธิบายเบื้องต้นก่อน ผมยังไม่อยากลงลึกมาก โอเคครับนี่ครับ เสร็จปุ๊บเราก็สามารถเอามาใช้ได้ครับ พวกที่ของที่ในเกมนะครับเนี่ย ก็เป็นหมวกเป็นอะไรก็ว่าไปเป็นแว่นตาอะไรเงี้ยก็มาใส่ของอวตารเรานะครับ เสร็จปุ๊บ แล้วก็จริงๆเวลาซื้อใหม่นะบางทีไอ้พวกกล่องมันจะอยู่ข้างบนนะครับก็ลากลงมาใส่ข้างล่างได้นะครับ มันก็จะขยายขยายขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ แล้วก็ไปข้างหน้านี้นะครับ ต่อไปนี้ผมจะอธิบายเรื่องการ playtolearn นะครับ ก็คือ เล่นยังไงให้ได้แบบได้ของมาขายหรือว่าเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดูตัวเกมกันนิดนึง เป็นแนะนำเบื้องต้นก่อน โอเคครับ เดี๋ยวโทษทีครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีรถขับดังไปหน่อย แถวนี้ครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ค้างนิดนึง โอเคครับ รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ เนี่ยตัวเกมเข้ามาก็จะเป็นเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ โอเคครับ นี่ตัวผม แล้วก็มี skill ด้านขวาเห็นไหมครับ interface ด้านขวามี shift ก็คือกดวิ่ง R นี่ก็ skill E นะก็เป็นแบบ ต่อยอย่างเงี้ยครับ ตัว Q ก็เป็น คือมันจะเป็น skill บางทีเป็น skill ติดตัวของ skin เนี่ยครับ ที่แบบว่าเราใช้ได้ครับเนี่ยโอ้อะไรวิ่งเร็วอย่างเงี้ยครับ โอเคครับ ส่วนกระเป๋าพวกที่สะพายข้างหลังนะครับ ก็จะเป็น เป็น jet turbo jet นะครับ สามารถบินขึ้นไปได้ครับตลาดโอเคประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นเมืองมี quest ให้ทำนะครับ แล้วก็เป็นกิจกรรมร่วมครับ ส่วนจะ earn ยังไงนะครับ ก็อันนี้เป็น Daily Quest นะครับ เห็นไหมครับ กดตัวตัว X ตัว Z ตัว X นะครับ ก็จะเป็นเป็น reward นะครับ ก็คือตัว quest ต่างๆนะครับ ต่อไปแล้วก็กดที่ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว กด Party Party Pass นะครับ นี่ครับ ก็คือเวลาเราเล่นเห็นไหมครับ เราจะมีเราจะได้ของมาครับเนี่ย อันนี้ผมเล่นไป เนี่ยครับไอ้ถ้าเหรียญถ้าสินค้าตัวไหนนะครับที่ที่ใช้เหรียญมอล่านะครับ ก็จะไม่เป็น NFT นะครับ เนี่ย XP ก็ EXP ก็คือเราไว้ใช้เพิ่มตัวละครเท่านั้น ถ้าเป็น Blanko นะครับ ก็คือเหรียญตัวเนี้ยถ้าสามารถเอาไปซื้อเราสะสมไปเรื่อยๆนะครับ เล่นไปตาม season ไปตาม season เราก็สามารถเอาไปซื้อของได้ อันนั้นตัวนั้นนะที่ซื้อออกมาก็จะเป็น NFT นะครับ ก็ ถ้าอันนี้จะคือรู้สึกจะเป็นสี skin สำหรับเอาไว้เปลี่ยนตัวละครนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ NFT นะครับ ที่เป็น NFT ก็จะเป็นพวกนี้ครับ เนี่ย จะเป็นพวกท่าต่างๆ เป็นเหรียญตัวนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ พวกอันเนี้ย เห็นไหมถุงมือนะครับ ก็จะเป็น NFT เหมือนกันนะครับ เราต้องต้องได้ของมาก่อนแล้วก็ไปดูว่าตัวไหนเป็น NFT ไหมเนี่ยครับเนี่ยหมวกตัวเนี้ย NFT ก็คือเวลาเออเนี่ยคือแบบว่าสมมติว่าบางคนอ่ะเขาเข้ามาเล่นเงี้ยแล้วเขาไม่อยากทำ quest เงี้ยคือแบบเขาอยากซื้อเลยอย่างเงี้ย คือถ้าเราเล่นเราเล่นแบบเล่นประจำเงี้ยเราก็เล่นไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ เราก็สามารถ earn เลยเอาเอา skin ตัวเนี้ยหมวกตัวเนี้ย เนี่ยหรือว่าเป็นพวกเข็มขัดอะไรใช่ไหมครับเราก็มาวางขายไว้เงี้ยแล้วก็มาขายราคาไม่ต้องสูงมากสักสองเหรียญสามเหรียญอะไรเงี้ย คือถ้าช่วงนี้ถ้าเราฟาร์มได้ก่อนเงี้ยแบบว่าคนหลังๆที่เขาอยากได้เงี้ยครับ เดี๋ยวผมไปดูของ เนี่ยครับพวกสีอะไรพวกเนี้ยก็คือมันไม่ใช่ NFT นะเนี่ยรองเท้าเงี้ยแบบสีเจ็บๆอย่างเงี้ยคือแบบ สมมติว่าคนมาทีหลังแล้วแบบเอออยากได้รองเท้าตัวนี้นะแต่แบบ ตอนนั้นช่วงนั้นที่คนเล่นไปเงี้ยมีแค่สะสมมีแค่ร้อยอันสองร้อยอันเงี้ย คือเราก็สามารถมาวางขายได้ถ้ามีมีความต้องการมากใช่ไหมครับ อันตัวเนี้ยคือเราสะสมไว้ก่อน ตอนนี้ตอนนี้ตัวเกมทั้งหมดมันเป็นซีซั่นศูนย์นะครับก็คือแบบว่าใครสะสมได้ก่อนตอนนี้ก็คือแบบว่าสามารถเอามาวางขายได้ในช่วงในซีซั่นสองซีซั่นสามอะไรไปเรื่อยๆก็คือแบบมันจะหาไม่ได้แล้วนะครับคือมันจำกัดมีแค่เนี่ย มีเวลาแค่สี่สิบเก้าวันคือถ้าหมดแล้วคือชุดนี้ก็คือหมดเลยคือเขาไม่ได้ผลิตเพิ่มเด็ดขาดนะครับก็เหมือนเป็นความจำกัดความจำกัดความของ NFT นะครับ นี่ครับแล้วก็เป็นต่างๆคือเราเล่นไปเรื่อยๆจะเติม pass ก็ได้หรือไม่ต้องเติมก็ได้ครับข้างล่างก็จะเป็นขายฟรีนะครับก็สามารถเข้ามาเล่นได้ นี่ครับเนี่ย เห็นครับจะมีวางขายตัวเห็นตัวนี้ไหมครับตัวหน้ากากเนี่ย ก็เราก็มาดูที่ shop ก็ได้ครับเป็น Marketplace ใช่ไหมครับ เดี๋ยวแป๊บนึง เราก็มาดูที่ Marketplace นะครับ ตอนนี้มันมีกิจกรรมอยู่เราก็สามารถเล่นไปเรื่อยๆค่อยๆเก็บ quest และ Daily One ก็เล่นประมาณสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก็เล่นได้แล้วครับเห็นไหมครับอันนี้มาจากในเกมนะครับเนี่ย คนมิ้นศูนย์เลยก็คือแบบยังไม่มีใครทำสำเร็จนะครับเพราะว่า quest มันเพิ่งมา เนี่ย ยังไม่มีวางขายเลยแต่ว่าคือมันเนี่ยถ้าความสำเร็จแล้วก็จะขึ้นมาหนึ่งอันสองอันสามอันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครกำหนดราคาได้ก็คือแบบว่าถ้าใครใครเล่น quest ได้ก่อนแล้วก็คือจบ quest ปุ๊บก็สามารถเอามาวางขายได้ที่ Marketplace ตัวนี้ครับ เนี่ยครับ เพราะ quest มันเกมมันเพิ่งเริ่มตัวตัวไอ้ Daily Quest ของซีซั่นนี้ครับก็เพิ่งเริ่มไม่นานนะครับถ้าเกิดใครได้ได้เล่นและสะสมเนี่ยถ้าคนชอบตัวเนี้ยก็คือสามารถเอามาวางขายได้แต่ต้องเล่นให้ปลดล็อกนะครับ เนี่ยพวกหมวกพวกอะไรเงี้ยก็คือเป็นการ earn ประมาณนี้ครับ คือมันเป็นเล่นฟรีด้วยครับแล้วก็ที่เสียตังค์ก็จริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรจะเสียก็ได้หรือไม่เสียก็ได้ที่เสียก็คือแบบเราซื้อ skin เฉยๆนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูระบบเกมมันหน่อย Daily Quest ก็ประมาณนี้ครับ อ๋อแล้วก็ กดตัว Z นะครับ View Daily Quest นะครับก็เห็นไหมครับตรงนี้เราจะเป็นตัวที่เป็นรูปดาวครับผมจะเพิ่มอีกทีหนึ่งตรงนี้ตรงดาวเนี้ย เราก็ไปดูดู quest ครับว่า quest ให้ทำอะไรเงี้ย แต่ผมขอดูแป๊บหนึ่ง โอเค นี่ครับ challenge ก็คือ quest อันนี้เป็น daily quest นะครับ พอเราทำเสร็จปุ๊บก็จะได้สี่อัน สิบสี่อันอะไรเงี้ย เป็น week เป็น early access อะไรของของแล้วแต่ของ quest นะครับ เนี่ยเล่นครบสามวันนะ ทำทำ quest ได้วันครบสามวันก็จะได้ทิกตัวนี้ด้วยอะไรประมาณนี้ อี เอ็กซ์ พี ก็คือมาปั๊มตัวละครเลเวลเนี่ยครับ เนี่ยแบบผมทำผ่านไปแล้วเนี่ยครับ ก็ได้สี่อันสี่อันสี่อันเนี่ย ถ้าครบหกร้อย หกร้อยแปดสิบอันนี้ก็คือเราก็สามารถใช้งานได้แล้วครับ เราก็สามารถไปแลกสินค้า ตัวที่ผมบอกได้ เห็นไหมครับ ตัวนี้ reward เนี่ย คือเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยครบสิบสองอันสิบห้าอันแล้วก็ได้ ถ้าอันบนคือต้องปลด pass นะครับ ว่าต้องเติมเพิ่มนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูแนะนำต่างๆ ระบบในเกมสักหน่อยหนึ่งครับ ก็บินไปได้เลยครับ <laughs> แต่แนะนำครับ อันนี้ อันนี้สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่ ตอนแรกมันจะไม่มีพวกเก็ตมีอะไรพวกนี้ให้นะครับ คือยังไงเราก็ต้องต้องทำ quest ก่อน ก็จะคุยกับคนนี้ครับ คนนี้ คนนี้จะเป็นแบบพวกรับ quest ตอนแรกๆนะครับ ก็จะเป็นพวกแจกพวกหมวก พวกสร้อยคออะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค ผมทำหมดแล้วก็เลยเลยมันไม่มีขึ้นมาแล้ว ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นระบบ โอเคครับ ระบบที่สำหรับการผสมของ Blanko นะครับ นี่ครับ สมมติว่าเราเราเลือก skin ของเราเนี่ยครับ จะเอาตัวที่มันมีอยู่ แบบอย่างนี้ครับ มาผสมสีก็ได้นะครับ เนี่ย กดตรงนี้ปุ๊บ ก็คือจะเอาสองสีผสมกัน แต่ว่าเราต้องเสียค่าใช้จ่ายประมาณนิดนึง ก็เป็น เป็นเงินในเกมด้วย แล้วก็เนี่ยครับเป็นในเกมแล้วก็ point เป็นเหรียญ Blanko นะครับ เนี่ย เป็นอย่างเงี้ย หรือว่าถ้าเนี่ยจริงๆเรามีในเกมเนี่ยเนี่ยมันเฉลี่ยประมาณ หนึ่งหมื่น เนี่ยก็มี แปดพัน แล้วก็อันนี้ก็ประมาณ ห้าร้อย ก็คือเล่น quest ไปเรื่อยๆมันก็มีให้หมดนะครับ พวกนี้จะไม่ใช่ NFT นะครับที่เป็นสีอะไรเงี้ย หรือเราจะผสมสีก็ได้เนี่ยเราเล่นแบบ quest ก็ได้เหมือนกันเนี่ย มันก็จะทำเปลี่ยนสีแล้วก็เอาไปขายเพราะเมื่อกี้เราเป็นสีเดิมเห็นไหมสีแดงก็เท่เป็นแบบเหมือนลายหมาป่าอะไรเงี้ย คือสำหรับ ใครชอบคือสามารถเข้ามาเปลี่ยนได้ตรงนี้ครับ โอเคครับ เสร็จปุ๊บอันนี้ผมจะแนะนำสำหรับคนที่เริ่มเล่นใหม่ก็ มันจะมี quest สองแบบครับ ก็คืออันนี้เป็น quest ที่เหมือนเขาเรียกว่า quest ของเราเองนะครับเป็นเป็นที่เหมือนเขาเรียกว่าอะไร daily quest แบบผ่านด่านไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็ลงไปเก็บต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะไปต่อในคลิปสองนะครับ ก็ส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นแบบเหมือนจอยกับเพื่อนเป็น multiplayer นะครับ ก็ลองเข้าไปดูได้นะครับโอเคเดี๋ยวเข้าไปดูต่อเสร็จปุ๊บ อันนี้สำหรับคนที่แบบยังไม่มียังไม่มีไอ้พวกเจ็ตบินนี่นะครับ อันนี้ผมจะให้แนะนำก่อนเลยว่า เข้ามาถึงให้มาทำ quest พวกเจ็ตก่อนมันจะแบบค่อนข้างง่ายครับ ผมจะพาไปครับ เข้าไปเลย อันนี้จริงๆมันเพิ่งอัพอัปเดต patch ใหม่มันก็เลยแบบว่าพื้นที่เมืองมันมันเปลี่ยนไปรอบนึงแล้วนะครับ คือผมเล่นตั้งแต่รอบแรกแล้วก็คือมันไม่ได้เป็นแบบนี้ โอเคครับเนี่ยเราเดินตามตามมาจากจากแบบนั้นใช่ไหมครับ เดินมาตรงป่าตรงนี้ครับ แล้วก็จะมีจุด warp ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาเลย มันจะ วาร์ปเรามาบนฟ้านี่นะครับ มาคุยกับคนนี้ก่อนเลยครับ คนนี้ก็คือเป็นคนที่เขาจะแจกเจ็ตนะครับ ก็คือทำคุยกับเขาแล้วก็ทำ quest ไป ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ quest เขาก็จะเป็นแบบว่าให้บิน เขาจะแจกมาให้ก่อน ทำครบสามรอบมั้งเป็นสามระดับก็ทำให้แบบเราเก็บไอ้ตัวนี้ครับ สายฟ้าอะไรเงี้ย ตาม quest ของเขาไปครับ แล้วก็เขาจะปลดล็อก กระเป๋า jetpack บินให้เราอะไรเงี้ยครับ ตัวเกมโดยรวมก็มีประมาณนี้ครับ ยังไม่มีอะไรเพิ่มมา เพราะว่าตอนนี้ยังเป็นซีซั่นศูนย์อยู่สำหรับใครที่เป็นอยากเป็นต้นน้ำอะไรหรือว่าอยากจะลองเข้ามาเล่นก็สามารถเข้ามาโหลดฟรีได้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ลิงก์ของตัวเว็บเอาไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะก็โอเคครับ ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่ชอบนะครับของช่องผมแบบเนื้อหาอะไรเงี้ยเป็นวิเคราะห์อะไรเงี้ยก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะแนะนำเกมต่างๆ แล้วก็ ระบบต่างๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็น เกี่ยวกับตัว Blankos อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวยังไงรอบนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ